เดี๋ยวรอรอรอแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ก็มาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่ มีรถนะคะมาส่งของนะคะที่โคกหนองนานะคะ ด้วยกันสองคันนะคะ อย่างที่ทุกท่านได้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ นี่อีกคันหนึ่งคันนี้นะคะ ก็มาส่ง ส่งของให้กับ
แต่นี่เป็น
บ้านของลุงพันธ์นะคะ
ของที่นู่น แต่บินของที่นี่อยู่ที่นู่น ก็เลย
สลับบินกัน
แต่ผมว่าแต่ผมว่าท้ายที่ลงตรงนี้หมด อยู่ดี
ยกเว้นกระเบื้องจะลง
แค่นั้นเองเอา ก็ก็รอก่อน นี่นะครับผมถังแซก
ถังแซกอยู่ในบินเลย
มีทางเข้าทางออกนี่นี่เห็นไหมทางเข้ากับทางออก เวลาเข้ามามันก็จะ พอบำบัดเสร็จน้ำก็จะไหลออกมาทางนี้
อืมพี่หนิงอธิบายได้ดีมาก เรายังไม่รู้เลยว่าหลักการมันทำยังไง
เข้ารู
รู้แต่รูค่ะพี่
รู้แต่รู
ใช่อย่างอื่นไม่รู้ ใช่ เราไม่รู้อะไรเลย
ยึดกล้องก่อนครับทั้งหมดเลย
มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง มีถังนะคะ ถังแซกนะคะ มีท่อ พี วี ซี
มีอะไรมาเบ็ดเสร็จมีรอบแรก
อันนี้รอบแรก คันนี้เป็นของลุงพันธุ์เลยนะคะ
มีรอบแรกแล้วก็
โอ้
มนอย่าลืมอัดต่อเด้อ มนมนมนเออเดี๋ยวค่อยคุยกันข้างหลังเอานี่ค่อยอัดต่อ
โอ้จะได้ก่อแล้วบอกโอ้
น้องเมย์บอกน้องโอจะได้ก่อแล้วล่ะ ตอนนี้น้องโอก็จะรับเหมาก่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะก่ออะไรนะ
ผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมรับเหมาเนี่ย ผมไม่คิดค่าตัวนะ ผมคิดแค่ยอดไลค์
โอ้โห
อืม
เพราะฉะนั้นก็ให้ เอฟ ซี ไปกดไลค์ให้น้องโอเยอะ
เอาแค่นั้นพอนะ
ตกลงมาหรือยังคันป้ามายัง
ลงกำลังลงของครับ อยู่ตรงห้องน้ำใช่ไหม
พาไป
ห้องน้ำก็กำลังลงของนะฮะนี่ พัฒนาก้าวกระโดดนะครับ เรามาดูตลอดทางนี้นะทุกคน บ้านหมดพื้นเนี่ย
ส่วนบ้านของพ่อฟื้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เร็วมากหลังจากที่ช่วยกัน เอ่อ ก่ออิฐบล็อกนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทาสวัสดีค่ะ ก็เหลือนะคะ เก็บอีกนิดนึงนะคะ ด้านบนเนาะ
โครงการใหม่โครงใหม่แล้วทุกคน
เราจะใส่
กันแดดเนาะพ่อ
ไม้ฝาเชื้อราเนาะในการปิด
สูงเท่านี้เหรอ สิกันเนี่ยเด็ก นี่ไปย่างกับ
นี่ก็เป็นหน้าต่าง
เนี่ยครับที่นั่นมาก ใช่มันก็จึ๊กๆลง
อ๋อหมายถึงเอาลงนี้เฉยๆกันแดดอย่างนี้
อืมให้มันไม่พ้นอันนี้เราเอาต่ำที่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ต่ำที่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อก็หมายถึงว่าจะใส่กันแดดนะ
โอ้ โอ้ ถ้าอยากกินข้าวมากินเด้อนี่
มาแม่ แล้วส่วนห้องน้ำ
แล้วก็
และส่วนนี้นะคะก็น่าจะต่อออกมาเป็นระเบียงนะคะ
นะทุกคน ส่วนห้องน้ำเนาะเดี๋ยวเราค่อยดูต่อนะ
เออ เอาออกเสร็จแล้ว
พิเศษนะเอฟ ซี
ดู ออกไปเลย
ตอนนี้บ้านนะคะของยูทูบเบอร์ก็
มาแล้วครับ
เอาตีนมันนะ
ที่กำลังสร้างไล่ๆกันตอนนี้ก็จะเป็นบ้านของ
ยูทูบเบอร์
เอ่อพี่พิลาวันนะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะ
เคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง
บ้านพอฟื้นนะคะล่าสุดนะคะตอนนี้เนาะทำงานตากแดดกันเลยทีเดียวนะคะ
มันบ่ดิบ
หนึ่ง
มนุษย์
สอง
มันบ่ดิบบ่
สี่ ห้า
กองใหญ่บ่ใช่
หกทีมช่างนะครับก็มีของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกนะมาส่งเด้อนะทุกคน
กองสาม เออบ่ มันบ่อยากตัดหินของ
นี้นะครับ
อันมันนี่หยัง
ขึ้นบ้านแล้วนะครับ
ตัวอันใช้อันนี้เข้าไปแล้วมันก็ยืดเลยเหรอ
ใช่นี่มันสิบ่ได้ระดับใด ท่านพ่อใส่นั่นสิเอาระดับบ่หรือว่าเอาแนวใด เอาเอียงบ่หรือว่าเอาแนวใด
ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดมันตรงตัวหั่น
เอาเฮ็ดให้มันตรงกันแล้ว
ป้าคำสายสวัสดีจ้า
ล้อกันแล้ว
บ่ยากมันตรงเอาเอาออกไปโลด
นี่นะคะ โอ้ ดีใจกับลุงพันธุ์ด้วยนะคะ ของเต็มรถเลยค่ะทุกคน ของคันนี้นะคะ ทั้งคันนะคะ แอดตอนแรกแอดก็คิดว่าจะ อ่า เป็นของที่มาส่งเพื่อที่จะทำห้องน้ำที่บ้านนกดาวนะคะ ก็แก้ไขนิดนึงนะคะ คันนี้ก็คือทั้งคันนะคะ ทั้งหมดเลย เป็นของลุงพันธุ์นะคะ เป็นของลุงพันธุ์ ส่วนอีกคันนึงนะคะ ที่ตามๆกันมาเมื่อครู่นี้นะคะ ก็ เอากระเบื้องนะคะ เอากระเบื้องไปลงที่ด้านหน้านะคะ มาด้วยกันสองคันค่ะ แล้วค่อยจะเอาของมาไว้ ส่วนที่เหลือนะคะ มาไว้ที่นี่นะคะ ซึ่งในตอนนี้พี่ๆหายไปไหนนะคะ ไปอยู่กับรถคันนู้นนะคะ อ่า เพราะว่าเป็นของลุงพลป้าแตนนะคะ พี่ๆเข้าไปนู่นเนาะ แต่ว่านุกก็แบบ อยู่ที่นี่ก่อนนะคะ อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ก่อน เนี่ยค่ะ อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านน็อกดาวน์เนาะ ที่ เพิ่งเสร็จไปเมื่อ ไม่กี่วันนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าใครดูคลิปก็จะเห็นว่านะคะ ลุงพลนะคะ ได้ เชื่อมนะคะ เชื่อมเหล็ก ทำบันไดทางขึ้นนะคะ ก็เป็นบันไดชั่วคราวนะคะ เพื่อที่จะให้ทีมงาน ทีมช่างนะคะได้ ขึ้นลงนะคะ ได้สะดวกขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ลุงก็ทำได้เร็วมากนะคะ บันไดเจ็ดขั้นนะคะ นี่บันไดเจ็ดขั้น อันนี้คือเป็นใต้ถุนนะคะ เป็นใต้ถุนบ้านนะคะ อากาศดีมากค่ะ คือตอนนี้คือลมพัดนะคะ ถ้าอยู่ด้านล่างนี่คือมีแคร่มาวางหรือว่ามีโต๊ะม้าหินอ่อนนะคะ เย็นค่ะ ตอนนี้คือก็มีลมพัดโชยมานะคะ อากาศเย็นสบายได้อยู่ถึงแม้ว่าจะร้อน ด้านหลังก็จะดูเป็นวิวบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ก็จะเห็นในสวนนู่นนะคะ ตั้งแต่ศาลาที่พวกเราอัพคลิปนะคะ มี ไวไฟ นะคะ ตอนนี้พื้นที่ที่โคกหนองนาก็เริ่มที่จะอ่าอำนวยความสะดวก แล้วก็พวกเราก็แบบมีความคล่องตัวในการทำงานมากขึ้นนะคะ เพราะว่าก็มี ไวไฟ เนาะ ตอนนี้คือพี่ยูทูบเบอร์แต่ละคนแต่ละท่านบ้านแต่ละหลังก็เริ่มที่จะอ่าให้เจ้าหน้าที่นะคะของอินเทอร์เน็ตนะคะ มาต่อสายไฟต่อสัญญาณเน็ตนะคะ เข้าในตัวบ้านนะคะ ทั้งศาลาทั้งตัวบ้านของยูทูบเบอร์นะคะ เพื่อที่จะได้ใช้กันอย่างทั่วถึงนะคะ รวมถึงที่ครัวกลาง ตอนนี้คือพวกเรานี่คือก็เริ่มอัพคลิปได้เร็วขึ้นนะคะ ถ่ายปุ๊บก็อัพลงเนาะ ก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ จากพื้นที่ตรงนี้นะคะ จากที่เป็น อ่า เป็นทุ่งนานะคะ เป็นสวนมันสำปะหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดนี้แล้วค่ะ ทุกท่านทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมช่างนะคะ ยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แอดก็ <laughs> ตามมาดูนะคะ รถนะคะ มาส่งของนะคะ เยอะมากนะคะ
รถเกี่ยวข้าวไปไม่ได้
ก็เป็นรถคันนี้นะคะ มาด้วยกันสองคัน คันหนึ่งนะคะ เอาของไปลงไว้ที่ศาลานะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็เป็นของลุงพันธ์นะคะ ที่จะทำบ้านสร้างบ้านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพันธ์นะคะ ก็ไปแล้วนะคะคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ